สวัสดีครับ FC ทุกท่าน ที่เข้ามานะครับรับฟังรับชมนะครับ เลขเด็ดต่อในขณะนี้ สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมีแนวทาง2แนวทางครับเป็น วิ่งบนตัวเดียวทุกหลักนะครับสถิติ10รอบนะครับนะ10รอบด้วยกัน นะครับ10รอบ ไปสูตรใหม่ นะครับพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับอีกหนึ่งข้อมูลนะครับเป็นคู่โต๊ดบนนะครับนะสถิติ6รอบนะครับก็ FC พิจารณา นำข้อมูลไปใช้ด้วยเรากันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวฝากคำเตือนนะฮะ คำเตือนนะครับวิดีโอนี้นะครับเป็นเพียงสื่อกลางนะครับแนวทางนะครับ เลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนนะครับสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณครับในการรับฟังนะก็รับชม นะขอบคุณที่ตามเลขเด็ดต่อนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อมูลแรกนะครับเลขวิ่งตัวเดียว นะครับมาดูครับ รอบแรกครับคำนวณได้5ผลได้3 5 2มาที่เลข5ในตำแหน่งหลัก10บน วิ่งบนตัวเดียวนะครับมาได้ทุกหลักนะ นี่เป็นรอบแรก มาดูรอบที่2นะครับคำนวณได้2ผลได้3 9 2มาที่ตำแหน่ง หลัก10บนหลักหน่วยบนนะครับ ถัดมาครับคำนวณได้4นะครับผลได้2 4 6มาที่ หลัก10นะครับหลัก10ถัดมาครับคำนวณได้2ผลได้3 2 4เลข2ที่คำนวณได้ มาที่หลัก10บน ถัดมาครับคำนวณได้8นะครับผลได้8 5 2หลักเลข8มาที่ตำแหน่งหลักร้อย นะครับ ถัดมาครับ ถัดมาคำนวณได้8นะครับผลได้8 6 5นะครับ ก็มาที่ หลักร้อยนะครับเป็นรอบที่2นะครับมาหลักร้อยเหมือนกัน นะครับมาหลักร้อย นะครับ ผ่านไป6รอบนะครับเนาะก็ไม่ได้สูตรตายตัวนะครับก็ลองพิจารณาไปดู นะครับ มาดูรอบที่7นะครับคำนวณได้3นะครับผลได้3 5 6 มาที่เลข3นะครับมาที่เลข3ถัดมาครับ คำนวณได้6นะครับผลได้6 4 6มาที่ หลักร้อยเลข6มาที่หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยบน นะครับมาที่หลักร้อยและหลักหน่วยบน นะครับ ถัดมานะครับคำนวณได้7นะครับผลได้9 7 8ก็ มาที่ตำแหน่งหลัก10บน นะครับ อ่ะนะครับ ล่าสุดนะครับที่คำนวณได้ก็คือ6 9คำนวณได้6นะผลได้6 9 6อันนี้ก็มาที่ตำแหน่ง หลัก ร้อยและหลักหน่วยบนนะครับนี่ก็เป็นสถิตินะครับ FC นะ พิจารณานะครับนำไปใช้ มาดูในส่วนของวิธีการคำนวณนะครับอยู่ตรงนี้ นะครับใช้ หลักแสน2ครั้งหลักหมื่น1ครั้งหลักร้อย1ครั้งหลักหน่วยบน1ครั้งหลักร้อยหมุนครั้งที่1 1ครั้งหลักสิบหมุนครั้งที่1 1ครั้ง หลักร้อยหมุนครั้งที่2หลักสิบหมุนครั้งที่3หลักหน่วยหมุนครั้งที่4 3ครั้งแล้วก็บวก4คงที่ อ่ะบวกตัวเยอะไว้ก่อนครับ6 3เป็น18นะได้18ตรงนี้ได้0นะครับ0ไปบวก5นะครับได้5นะครับ5บวก9นะครับโอ้ตัวที5บวก6ได้1 1บวก6นะครับเป็น6บวก5บวก1 5บวก6นะเป็น11 11บวก6เป็น17 17บวก9นะครับ17บวก9เป็น26 26บวก5เป็น31 31ไปบวก5เป็น36 36ไปบวก8นะครับ36บวก8เป็น44 44ไปบวก8นะครับ44บวก8ได้2ถูกไหมฮะสมาชิก ทวนใหม่นะครับ5 6 6นี่เป็น2 2บวก5ได้7 7บวก9เป็น6 6บวก0ได้6 6บวก8เป็น4 4บวก8ได้2 2บวก3เป็น5ได้5นะครับดังนั้น ดินทุกหลักตัวเดียวนะครับได้5นะ FC พิจารณาแล้วหลายรอบแล้วได้5อยู่เหมือนเดิมนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรการคำนวณเลยนะครับ เด่นบนทุกหลักตัวเดียว5นะครับในรอบ1 1 1 6 8นะครับก็ฝาก พิจารณาเอาเป็นแนวทางเพื่อจะรู้นะครับ มาดูอีกหนึ่งแนวทางข้อมูลนะครับเป็นคู่โต๊ดบน เป็นคู่โต๊ดบนนะครับ นี่ครับ เรามาเริ่มกันครับรอบแรกนะครับสูตร A นะครับมี2สูตรนะเป็นคู่ต้นบนนะครับหาขาดหนึ่งตัวหามาใส่เอา รอบแรกคำนวณได้3สูตร A ได้ B 3สูตร B ได้2ครับผลได้3 2 4มาที่110นะครับนะ คู่โต๊ดนี้มาที่110นะครับคู่นี้ เป็น รอบแรกนะครับ ถัดมาครับ สูตร A ได้8สูตร B ได้5นะครับผลได้8 5 2ก็มาที่คู่โต๊ด110นี้ เป็นรอบที่2นะครับ นี้มาดูในรอบที่3นะ สูตร A ได้8สูตร B ได้6ครับผลได้8 6 5อันนี้มา6 5 8 6นะครับมา8 6 110เหมือนเดิมนะครับ FC นะ คู่โต๊ด3ตัวบนนะครับมาที่110ผ่านไปนะครับทีนี้มาดูในรอบที่4นะสูตร A ได้3สูตร B ได้5ผลได้3 5 6 4รอบด้วยกันนะครับ4รอบผ่านไปนะครับนะยังคงเป็นคู่ต้นบนนะครับนะเป็นคู่ต้นบนนะครับ สูตร A ได้4สูตร B ได้6ครับผลได้4 6 6 4 6อันนี้มาครบที่3ตัวบนนะครับนะ รอบนี้พิเศษเลยนะครับมาครบทั้ง2ตัวและก็3ตัว นะครับเป็นคู่ตัวเลยมาครบทั้ง2ตัวและ3ตัวนะครับ ก็จะเป็นสถิติในรอบที่5นะครับ ทีนี้มาดูในรอบที่6นะครับสูตร A ได้8สูตร A ได้9นะครับสูตร B ได้8ผลได้978อันนี้มาที่100หน่วยนะครับนะ มาที่100หน่วย นะครับ FC นี่ครับมาที่100หน่วย นะครับผ่านไปนะครับ6รอบทีนี้มาดูในรอบที่7นะครับ สูตร A ได้6สูตร B ได้9นะครับผลได้6 9 6นะ รอบนี้นะครับ มาครบ นะครับ ทั้ง3ตัวเลยนะครับนับเป็นสถิติ ฝากให้สมาชิก FC พิจารณากันเอา นะครับเนาะชอบก็นำไปใช้นะครับขัดใจเรื่องผ่าน ผ่านไปนะครับสำหรับคู่โต๊ด3ตัวบนรัฐบาลไทย นะครับไปดูวิธีการคำนวณครับอยู่ตรงนี้เป็นสูตรง่ายๆนะบวกเป็นตัวเลขเลยนะครับ0บวก5ได้5 5ไปบวก9ได้4 4บวก6ได้0 0ไปบวก2ได้2 2บวก2เป็น4ได้4สูตร B นะครับ0บวกกัน3ได้0 0ไปบวก8ได้8นะ8บวก6ได้4 4บวก1ได้5 5บวก7ได้2ดังนั้นนะครับทั้ง2สูตรเรารวบรวมบวกเรียบร้อยได้4กับ2คู่โต๊ดในรอบนี้ได้ตามนี้นะครับ4และ2นะ ก็ขาดอีก1ตัวนะครับก็ ให้สมาชิก FC หาตัวเลขมาใส่เอา นะครับจะมาตามที่เราคำนวณไว้ไหม ก็พิจารณารอลุ้นกันครับในรอบ1/11/68ก็ฝาก FC พิจารณาเป็นแนวทางนะครับ โชคดีครับ